ท่านใดนะครับสนใจดีเกมไอเทมโค้ดเกม Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับระบบสุ่มของรางวัลบริการเติมเกมและจำหน่ายบัตรเติมเกมออนไลน์ครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กล่าวสวัสดีนะครับผมคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับผม Nexus นะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับในการยิงหัวแบบ White FF นะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานนะสำหรับการลงคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ White FF เนี่ยเผื่อใครไม่รู้จักนะครับผมสามารถพิมพ์ไปได้ใน YouTube เลยว่า White FF นะครับก็เป็นผู้เล่นชาวต่างชาตินะ ก็อยู่ในประเทศบราซิลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เล่น โหดเลยนะครับผมเล่นโหดเล่นพิ้วในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่ระดับหนึ่งระดับเทพเลยนะครับผมก็สเต็ปการหันการอะไรเนี่ยเทพแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นในมือถือด้วยนะครับมือถือที่ใช้ก็น่าจะ iPhone แปด Plus นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สเต็ปการหันการอะไรเนี่ยมีแน่นอนนะครับผมก็ในวันนี้เราจะมาเน้นกันที่ปุ่มยิงแล้วกันนะครับว่าเขาใช้เทคนิคอะไรบ้างนะครับในการเล่นนะครับ ก็ สำหรับปุ่มยิงเขาเนี่ยผมไม่ทราบนะว่าปุ่มยิงเขาใหญ่เล็กเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะมาแนะนำนะว่าเขาใช้เทคนิคอะไรในการยิงบ้างนะครับซึ่งจะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะครับผมถ้าใครที่รู้จัก White FF อยู่แล้วนะครับก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเล่นโหดมากนะครับแล้วก็การเล่นการหนึ่งหนึ่งนะครับผมอะไรเนี่ยเขาโหดมากนะครับก็ปืนที่เขาใช้ส่วนใหญ่นะครับก็คือเป็นปืนลูกซองนะลูกซองแล้วก็ Desert ทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นลูกซองอ่ะส่วนใหญ่เขาใช้ลูกซองนะครับ ก็เทคนิคแรกนะครับผมเรามาดูเทคนิคแรกดีกว่านะครับเทคนิคที่เขาใช้บ่อยประมาณนึงเลยนะครับอันนี้ใช้บ่อยสุดแล้วมั้งเนี่ยก็คือการยิงหัวเป็นตัว J นะครับก็ตัว J เนี่ยเราไม่จำกัดนะครับว่าเป็นต้องแบบ J จ๋านะครับเราสามารถอ่าไอ้นี่ได้นะครับสามารถดัดแปลงตัว J สามารถดัดแปลงตัว J เป็นตัวอื่นได้นะครับคือตัว J เนี่ยมันจะแบบขีดปุ๊บตรงใช่ไหม เราสามารถ หันปุ๊บแล้วก็หันไปอีกทิศทางหนึ่งได้นะครับหรือว่าจะหันแล้วก็หันแบบ J แบบขีดข้างไปเลยอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้อง J แบบ J เลยนะครับเราสามารถหันแบบ ขีดข้างได้นะครับผมก็ตามนะครับผมระยะที่ศัตรูเดินมานะครับก็สมมุติว่าศัตรูเนี่ยเราเดินมาทางนี้ใช่ไหม อ่าศัตรูเดินมาทางเนี้ยเราอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถ J แบบเนี่ยหันแบบเบี่ยงไปทางหัวศัตรูได้เช่นกันนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคตัว J นะครับที่เขาใช้บ่อยนะครับกับปืนลูกซองอีกปืนหนึ่งด้วยนะครับก็ถ้าเราเจอศัตรูอ่าอยู่ใกล้ๆนะครับการวางเป้าของ White FF เนี่ยที่ผมเห็นประจำนะสำหรับการเทคนิคตัว J เนี่ยอ่าส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ข้างๆนะครับข้างซ้ายนะครับผมตรงเนี้ยเออศัตรูสมมุติว่าศัตรูตัวนี้ใช่ไหมเขาจะวางประมาณเนี้ยเออแล้วก็ขึ้นเลยนะครับผมหรือว่าจะปั๊บอย่างนี้นะครับตามตำแหน่งที่ว่าศัตรูวิ่งนะครับอ่าศัตรูวิ่งมาเราก็ยิงยังไงก็ได้นะครับให้โดนหัวศัตรูนะครับคือลากให้ใกล้หัวศัตรูที่สุดนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับเทคนิคตัว J นะครับ เนี่ย ปั๊บ อ่านะครับสำหรับเทคนิคตัว J นะครับ ตัวอย่างนะครับ วางเป้าไว้ข้างๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ หรือว่าประมาณไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ ลากขึ้นหัวนะครับ ก็คือลากปุ๊บอย่างเงี้ยเออปั๊บอย่างเงี้ย ก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะ ปั๊มนี่ประมาณนี้ นี่พอพอมันล็อกตัวแล้วก็อ่าลากขึ้นหัวเลยนะครับ ปั๊บนี่นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัว J นะสำหรับศัตรูที่วิ่งอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เนี่ยสมมุติว่าศัตรูวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ เราสามารถลากตัว J ได้นะครับผมก็ สมมติว่าอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ลากให้ใกล้หัวศัตรูที่สุดนะครับ ก็คือประมาณเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย ปั๊บอย่างนี้นะครับผมเราไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องแบบ ตรงเสมอไปนะครับ เราก็เฉียงไปตามระยะที่ศัตรูวิ่งไปนะครับ ก็คือสมมุติว่าศัตรูวิ่งไปทางนี้นะครับผมทางขวาแล้วก็ลากตัว J แล้วก็เฉียงไปทางขวานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าศัตรูวิ่งไปทางซ้ายเราก็เฉียงไปทางซ้ายแบบนี้ปั๊บอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยอ่าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เฉียงทางซ้ายนะครับ สมมุติว่าเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็เฉียงทางขวานะครับผม เออประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราอยู่อยู่ข้างหลังศัตรูแล้วก็ลากเนี่ยลากไปอย่างเงี้ยเลยได้นะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ ถึงเทคนิคต่อไปนะครับที่เขาใช้นะครับ ผมเป็นเทคนิคที่โบราณนะครับ ผมเรียกว่าโบราณได้ไหมเนี่ยก็เป็นการลากทั่วไปเลยนะครับ โดยนะครับผมการลากทั่วไปก็ อ่าเจอศัตรูก็ลากเลยนะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับผมสำหรับเทคนิคนี้เนี่ยผมแนะนำให้วางเป้าให้ใกล้ศัตรูมากที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าเราวางใกล้ศัตรูไม่ได้นะครับอ่าสมมุติเราวางเป้าประมาณเนี้ย ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ลากเนี่ยขึ้นนี่เลยนะครับผมเนี่ยลากเฉียงไปเลยนะครับ ให้มันโดนหัวศัตรูนะครับผมตามที่อ่า อ่าตำแหน่งเรายืนอยู่นะ สมมุติเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะลากขึ้นให้มันโดนหัวศัตรูแล้วก็นี่ขึ้นไปทางนี้เลยนะครับอ่าหรือว่าที่เขาทำนะครับ ผมเคยสอนนะครับว่าเขาวางเป้าไว้ใต้ตีนนะครับเนี่ยใต้ตีนใต้เท้าศัตรูเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่พื้นฐานดีกว่า เรียกว่าพื้นฐานดีกว่า ไม่ต้องเรียกว่าเทคนิคนะครับ เรียกว่าเป็นพื้นฐานดีกว่านะครับ อ่าสมมุติศัตรูอ่าเดินอยู่งี้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเราก็ลากแบบนี่ไปอย่างนี้ได้เลยนะครับเป้าไว้ที่เท้าเนี่ยทำไว้ข้างหลังศัตรูหรือข้างหน้าศัตรูก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะไม่ล็อกศัตรูนะครับ ข้างหน้าศัตรูบ้างนะครับ นี่ข้างหน้าศัตรูก็ได้เช่นกันนะครับผม ข้อเสียก็คือมันอาจจะไม่ล็อกล็อกตัวอะไรนี้นะครับอ่าเอาชัวร์ก็คือเทคนิคตัว J ไปเลยนะครับผมก็เทคนิคของเขาก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ เทคนิคที่เขาใช้มากที่สุดก็คือเทคนิคตัว J นั่นแหละเออผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการลากเหมือนธรรมดาเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับผมการที่เราลากไม่โดนเนี่ยคือเราลากแบบกระตุกแรงเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับตึ๊ดๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่โดนนะครับ เราต้องแบบ smooth นะครับ ลากยังไงให้ให้มัน smooth นะครับผมแล้วก็เร็วด้วยนะครับ แต่เร็วเกินไปก็ไม่ได้นะครับผมเราต้องแบบ อ่าอย่าเร็วเกินไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บอะไรงี้นะครับผม คือลองสังเกตนะว่าเราแบบลากแบบกระตุกอย่างนี้เลยไหมหรือว่าเราลากแบบ smooth อะไรงี้นะครับผมก็ ต้องไปลองดูนะครับสำหรับการลากหัวนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมใครชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ผม Nexus นะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับบ๊ายบายนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมบ๊ายบายครับผม
Started out with half and I flipped it in a double.